ใครปฏิบัติไปแล้วมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ ก็เมื่อวานได้ฟังเพลงที่เคยให้ฟังตั้งแต่ปีนู่นเนาะที่หลวงพ่อยังอยู่กับเราแล้วหลวงพ่อก็ไม่ได้อยู่กับเราครับตอนนั้น เพลงที่ชื่อว่ากาลครั้งซึ่งเพลงเนี้ยพอได้ฟังทีไร ก็จะรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้ที่เรามีความทุกข์มากมายต่างๆก็มี บุคคลหนึ่งที่ พอเราได้พบได้เจอท่านแล้วก็ ความทุกข์บางอย่างก็คลี่คลายออกจากจิตจากใจของเรา แต่ว่าสิ่งที่ท่านสอนเราเสมอก็คือการได้พบนั้นมันไม่ได้จีรังยั่งยืน แต่ว่าสิ่งที่ท่านเคยบอกเสมอก็คือถ้าสมมตินึกถึงพ่อเมื่อไหร่พ่อก็จะมาหานะลูกนะ อันนี้เป็น สิ่งที่ เราก็ระลึกถึงท่านเสมอๆไม่ว่าจะทำอะไร แล้วก็ในเนื้อหาของเพลงจริงๆแล้ว ก็คือสุดท้ายแล้ว ก็คือ เราอาจจะได้นั่นก็หมายความว่า คือเราต้อง ตั้งใจในการปฏิบัติเพื่อที่จะ อย่าทำให้พ่อของเราผิดหวัง นะครับ แล้วก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการที่เราจะ ช่วยคนอื่นได้ไม่ว่าจะช่วยทางด้านไหนเราก็ พร้อมที่จะกรุณาเขา แม้บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้สึก สบายมากนักแต่ว่าถ้าเราพอทำไหวหรือทำได้ เราก็ต้องทรงปฏิปทาแบบที่พ่อสอนเราก็คือการให้ พ่อก็คือมีแต่ให้ทำทุกอย่าง ด้วยการให้อย่างเดียว การที่เราทรงพรหมวิหารสี่เนี่ยจิตของเราเนี่ยจะสามารถที่จะก้าว เข้าสู่ความละเอียดมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆได้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราตั้งใจปฏิบัติโดยที่ เรามีพ่อเป็นแบบอย่างมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีหลวงปู่หลวงพ่อท่านเป็นแบบอย่างของเรา สักวันเราคงได้พบกับท่าน ในที่ใดที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นเมื่อวานก็ฟังเพลงนี้ที่ไรก็จะ อดที่ไรก็จะ อด มันมีความรู้สึกปิติแล้วก็มีความรู้สึก ปลื้มใจทุกครั้งที่ เหมือนภาพหลวงพ่อก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นมาอย่างนี้ครับ ก็ คือใน คือลองไปฟังดูก็ได้นะครับในค่อยๆฟังดูตั้งใจฟังแบบ แล้วเราก็ค่อยๆน้อมนึกถึงท่านว่า เรื่องราวของเรากับของท่านเป็นอย่างไรครับคือเราฟังเพลงนี้เพื่อที่จะ คือไม่ได้ฟังเพื่อความสนุกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ตอนนั้นก็คือเป็นช่วงที่ พ่อจะละสังขาร ก็มีเพลงนี้ที่ คนที่ไปด้วยกันเราก็จะรู้ว่า เราฟังทีไรเราก็คือไม่ได้ฟังเหมือนคนรักกันหรืออะไรมันไม่ใช่มันเหมือนครูบาอาจารย์ที่ ท่านมาตอนที่เราทุกข์แล้วก็สามารถที่จะทำให้เราคลายจากความทุกข์นี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าสมมติว่าเรา นึกถึงท่าน นี่คือเป็นสิ่งที่แม้ท่านจะไม่อยู่กับเราแล้วแต่ว่าท่านก็ ยังคอยท่านจะไม่อยู่กับเราแล้วแต่ว่าท่านก็ ยังคอยปกป้องคอยรักษาพวกเราอยู่เสมอ พวกเราที่เป็นลูกท่านเป็นหลานท่านมีความเกี่ยวเนื่องกับท่านท่านก็ไม่เคยทิ้งพวกเราเลยแล้วก็สิ่งที่เราจะตั้งใจในการตอบแทน คือการปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชาไม่เพียงแต่การสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แต่นั่นก็คือการทรงความ เขาเรียกว่าทรงพรหมวิหารสี่ไว้ในใจของเราด้วย อย่างปฏิปทาที่พ่อได้พยายามทำให้เราเห็นทุกๆครั้ง การให้ของท่านแล้วก็สละออก จนเห็นแล้วว่า เราเป็นผู้ให้เอง ก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไร สิ่งของ ที่จะให้เขาไม่ช้าไม่นานมันก็พัง คนที่เราให้จริงๆเขาก็ไม่ได้จีรังยั่งยืนอะไร ดังนั้น มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราให้เพื่ออะไรเพราะว่า ให้เพื่ออะไรมันก็ไม่มีอะไรกลับมาอยู่แล้วเพราะว่าคนให้ก็ไม่ จีรัง คนรับก็ไม่จีรังสิ่งของที่ให้มันก็ไม่จีรังการให้ค่าสิ่งของว่าเราจะกล้าให้ไหมหรือไม่กล้าให้มันก็เลยรู้สึก กล้าให้ไหมหรือไม่กล้าให้มันก็เลยรู้สึก น้อยลงไป การให้เราถึงให้ด้วยความเต็มใจมากขึ้นความตระหนี่ถี่เหนียวมันจะเบาบางลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ นี่คือสิ่งที่พ่อของเราก็ดำเนินมาแบบนี้ ดังนั้นเรา เป็นลูกเป็นหลานท่านเราก็ ตั้งใจในการที่ปฏิบัติตามแนวพระธรรมคำสั่งสอนของท่านเพื่อที่จะ ให้เรานั้นได้ไปถึงจุดจุดหนึ่ง ที่เราไม่ต้องกลับมาแบบนี้อีกแล้ว ไม่ต้องกลับมาทนทุกข์กับสิ่งที่มันแล้ว คือเราก็ไม่ต้องสงสัยหรอกครับว่าเราจะปฏิบัติถึงหรือไม่ถึง เพราะว่าถ้าเรายังสงสัยอยู่แสดงว่า จิตของเรามันยังไม่ตั้งมั่นจะถึงไม่ถึงไม่รู้หรอกแต่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราไม่อยากกลับมา สิ่งใดก็ตามที่เราทำได้ในปัจจุบันถ้าทำให้ใครได้ใครอยากเอาอะไรไปก็เอาไปถ้าสมมติว่า เอาไปแล้วเขามีความสุข แล้วเราก็ไม่ได้ถูกเบียดเบียนหรือเดือดร้อนมากนะเขาอยากได้ก็ได้ก็เอาไป อันนี้เราก็ให้วางใจแบบนั้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นแล้ว พวกเราเองก็จะต้องเขาเรียกว่าเผชิญเวลา พอจิตเรามันเกิดความดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่ตามมาก็คือ เราเองจะไม่มีเวลาในการกลับมามองดูตัวของเราเลย ตัวของเราที่พูดไม่ได้หมายถึงดูแลร่างกายนะครับหมายถึงดูแลจิต ผู้รู้ของเราเนี่ยที่มันยังไม่รู้ทั้งหมดเนี่ย ให้มันได้เข้าเราเนี่ยที่มันยังไม่รู้ทั้งหมดเนี่ย ให้มันได้เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริง ไม่งั้นในชีวิตแต่ละวันก็มีแต่การดิ้นรนในการที่จะต้องไปขวนขวายหาบางอย่าง อยากได้สิ่งต่างๆที่มันไม่ได้มีอยู่จริง ได้แล้วมันก็ยังไม่มีความสุขได้แล้วก็ยังมีความต้องการไปอีกเรื่อยๆจนไม่มีคำว่าพอ พอคำว่าพอมันไม่เกิดในใจของเรา เราก็จะต้องถูกเวลาต่างๆมันดิ้นรนไปเรื่อยๆเวลาที่เสียไปมันก็เกิด ไร้ค่าไร้ประโยชน์ไป ถ้ามันก็เกิด ไร้ค่าไร้ประโยชน์ไป ถ้าเราค่อยๆให้อย่างที่พ่อบอก ละอย่างที่พ่อบอกคำว่าพอในใจของเรา มันจะเกิดขึ้นพอคำว่าพอในใจของเรามันเกิดขึ้นปุ๊บการให้ของเรามันยิ่งสมบูรณ์มากขึ้น การปฏิบัติของเราแทนโน้นอย่างนี้เพื่อ ได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้ แต่ถึงเวลาตรงนี้ เรามีเวลาเพียงพอที่เราจะมาดูแล ใจของเราเนี่ยที่มันยังวิ่งตามหาสิ่งบางอย่างอยู่ที่ไม่เคยเจอสักที ดังนั้นเราจึงค่อยๆวางสิ่งเหล่านั้นลงเพื่อเราบ้าง มาดูซิว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างไร มาดูตามคำสั่งสอนของพระท่านซิว่าร่างกายมันเป็นทุกข์แบบไหน จิตใจมันเป็นทุกข์แบบไหน แล้วความคิดชั่วของเรามันทำให้เราเกิดการสร้างเรื่องสร้างราวต่างๆนานาเนี่ย แล้วเราก็ต้องมานั่งรับกรรมเป็นอย่างเนี้ยเพราะเราต้องมานั่งรับกรรมเป็นอย่างเนี้ยเพราะว่าการคิดชั่วแล้วเราก็ประมาทไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร เราก็จะได้มีวันนั่งไตร่ตรองในสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่เราจะได้สละ ความชั่วออกไปจากใจของเราได้บ้าง ไม่มากบ้างก็น้อยบ้างดีกว่า ความทุกความคิดที่ออกมาเราก็ประมาทพลาดพลั้งเลินเล่อปล่อยไปตามเรื่องตามราว สุดท้ายก็มานั่งโอดครวญว่าทำไมเรื่องราวแบบนี้มันเกิดกับฉันทำไมเรื่องราวแบบนี้ไม่น่าจะเกิดกับเราแต่ทำไมต้องมาเกิดกับเราด้วย ก็เพราะว่าเราเป็นผู้สร้างเอง ดังนั้นเราด้วย ก็เพราะว่าเราเป็นผู้สร้างเอง ดังนั้นถ้าเรามีเวลาในการที่จะกลับมาทบทวนในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราก็จะมองเห็นแล้วว่าผลที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันของเรานั้นไม่เพียงแต่อดีตส่งผลแต่ในปัจจุบันก็ยังส่งผลเองเช่นเดียวกัน ความคิดแต่ละความคิดถึงแต่ความชั่ว ความชั่วมันก็จะดึงดูดทำให้เกิดอกุศลมันก็แทรกสิ่งต่างๆก็จะทำให้เกิดความเขาเรียกว่าทั้งการงานการเงินครอบครัวต่างๆมันก็จะทำให้ พวกนี้มันเกิดการเบียดเบียน ร่างกายเบียดเบียนจิตใจของเราเราถามเลยครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ แล้วเราจะมีเวลาอะไรล่ะที่จะให้ตัวเองบ้างจะมีเวลาไหนที่เราจะมาดูแล กายดูแลใจของตัวเองตามความเป็นจริงบ้าง มันไม่มี เวลาแม้กระทั่งจะดูแลความรู้สึกตัวเองด้วยซ้ำว่าตอนนี้ตั้งจะดูแลความรู้สึกตัวเองด้วยซ้ำว่าตอนนี้เราคิดดีหรือคิดชั่ว ดังนั้นตรงนี้มันคือภาระที่บางครั้งบางครามันไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีสาระอะไรในการที่เราจะต้องทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อไป ดิ้นรน แบบนั้นแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย พอถึงวาระหนึ่งร่างกายมันก็เริ่มเสื่อมร่างกายมันก็เริ่มแก่ เราค่อยมาคิดได้ ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าผมเองด้วยตัวผมเองผมก็ยังรู้สึกว่าผมก็ยังประมาทอยู่ ในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา แต่ว่า สิ่งที่ผ่านมาแล้วเราก็ไม่ตามนึกถึง เราก็มามองดูในปัจจุบันนี้เท่านั้นบางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะทางชีวิตฉันไม่ได้ทำอะไรมาเลยก็ไม่เป็นไรแต่ในปัจจุบันเราคิดได้แล้วเราตั้งใจจะทำตามพระท่านบอก เพราะว่าสิ่งนี้เท่านั้นที่จะทำให้จิตของเรานั้นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้อีก ไม่งั้นเราก็ต้องกลับมารับผลกรรมต่างๆที่เราทำไว้ ถ้าทุกคนลองไล่นึกดูไม่ว่าจะเป็นกรรมจากความคิด กรรมจากการพูดเสียดสีไปสีไปด่าไปติไปเตียนบุคคลอื่น หรือกรรมแม้กระทั่งไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนจากร่างกาย แล้วมันไม่หวาดไม่ไหวนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราแบบนี้ ในปัจจุบันเองก็เป็นแบบนั้นแน่อดีตเองปัจจุบันเองก็เป็นแบบนั้นแน่อดีตเองยิ่งมากกว่านั้นอีกถ้าเราระลึกได้เราก็จะรู้ระลึกไม่ได้เราก็จะรู้อีก เพราะว่ากรรมทุกๆอย่างก็ส่งผลแน่นอน ดังนั้นในวันนี้ก็อยากจะเตือนทุกๆคน ว่าอย่าประมาท ชีวิตเพราะว่าชีวิตของเรานั้น มันเปราะบางมากยิ่งกว่าน้ำค้างบนยอดหญ้า คือตื่นขึ้นมาไม่รู้ว่ามันจะเหือดแห้งหายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ดังนั้น เวลาที่เหลือมีค่าที่สุด กลับมาเถอะครับมาดูแลกายดูแลใจของตัวเองตามความเป็นจริง มามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง ตามพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ว่ามันไม่มีอะไรที่มีอยู่จริงหรอกมันมีแต่ความแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลา แล้วมันก็มีแต่ความทุกข์เบียดเบียน จิตของเราตลอดเวลา พอผมเองก็เป็นเหมือนกันฝันร้ายเงี้ยใจเราเศร้าหมอง ขนาดฝันนะเนี่ยยังทำให้เราเศร้าหมองได้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องมีความเท่าทันก็คือเท่าทันในสติ ไม่งั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะกวนจิตของเราตลอดเวลา ทำให้เราเป็นทุกข์และสุดท้ายของเราตลอดเวลา ทำให้เราเป็นทุกข์ และสุดท้ายเราได้อะไรบ้าง เราได้อะไรกลับไปบ้างเราถามตัวเองตั้งแต่เล็กจนโตขนาดนี้ เราได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง ได้มาแล้วก็เสียไปได้มาแล้วก็เสียไปแล้วก็ไปอยากได้อีกแล้วก็ เวลาผ่านไปผ่านไปสุดท้าย ร่างกายก็พัง แล้วก็ไม่ได้อะไรอีกเลย สุดท้ายก็กลับมา รับใช้ผลของกรรมตัวเองอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แบบนี้ เราเหนื่อยบ้างไหมครับเราเหนื่อยกับการที่แบบนี้ เราเหนื่อยบ้างไหมครับเราเหนื่อยกับการที่ เราต้องมาเผชิญสิ่งต่างๆเหล่านี้ไหม ตั้งใจไหมตั้งใจเถิด ตั้ง เป็นอธิษฐานบารมีตั้งเป็นสัจจะบารมีของเราว่าการทำทุกสิ่งทุกอย่างชาตินี้ขอทำเป็นชาติสุดท้าย เรามากน้อยแค่ไหนก็ไม่เป็นไรหรอก ก็บอกตัวเราเองนี่แหละว่าก็จะทำให้เป็นครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายละกัน ก็ทำให้เขาไปเถอะครับเขาอยากได้อะไรก็ให้ไปเถอะ เขาอยากจะว่าก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาว่าเถอะ ก็ให้อภัยเขาเถอะเพราะว่าไม่ช้าแม้เรายังไงก็แล้วแต่ ก็บอกเถอะว่าฉันจะอยู่ให้เธอเปลี่ยนเป็นครั้งสุดท้ายแต่ถ้าจะให้เราคิดร้ายหรือคิดไม่ดีด้วยเราพอแล้วล่ะ เราไม่อยากทำแบบนั้นอีกแล้วเพราะว่าโทษมันเยอะเสียเหลือเกินจึงค่อยๆตัดใจไม่ว่าจะบุคคลใกล้ชิดของเราก็ตามบุคคลใจไม่ว่าจะบุคคลใกล้ชิดของเราก็ตามบุคคลที่ อยู่ ข้างนอกชีวิตของ เราก็ตามก็เราก็ค่อยๆพยายามวางกำลังใจแบบนี้ลง ถ้าเราทำแบบนี้ได้บ่อยๆสติเราเกิดได้บ่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใจของเราเพราะว่าเราจะไม่ละเมิดบุคคลอื่น ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแล้วดังนั้นศีลของเราจะเริ่มมาคุมใจของเราโดยบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องมานั่งท่องก็ได้ว่ามีกี่ข้อ บางคนรักษาแบบนี้ไปจิตเกิดทรงพรหมจรรย์ได้อีกคือไม่ยินดียินร้ายในอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นพรหมจรรย์ได้อีกคือไม่ยินดียินร้ายในอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นได้อีก อันนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์ในการปฏิบัติเราอาจจะไม่ต้องมานั่งไล่ว่าเราจะต้องข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4แต่การปฏิบัติผลมันย่อมเกิดกับใจของเราเป็นแบบนั้น ถ้าเราทรงการรักษาถ้าศีลของเราตั้งมั่นมากขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือ ความตั้งมั่นของจิตคือการมีสมาธิจะมากขึ้นเพราะว่า พอเรา ไม่ทำร้ายใครเราจะมานั่งมีเรื่องคิด ไหมครับว่าเราจะต้องไปทำอะไร ไปแก้ตรงไหนไปกันอะไรหรือว่ามีเรื่องไหนไหมที่เราจะไปคิดทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันก็ไม่มีเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันก็จะหยุดลง ความที่เป็นนิวรณ์ห้าคือความฟุ้งต่างๆมันก็จะเบาบางลง สมาธิก็ตั้งมั่นพอตั้งมั่นแล้วก็มามองดูจิตของเราแบบนี้ เพียรรักษาแบบนี้ เกิดปัญญาเกิดขึ้นเห็นตามความเป็นจริงว่าอ๋อมันไม่มีอะไรที่เป็นของเราจริงเลยแต่ต้องอะไรไม่ได้เลย เราไม่สามารถสั่งให้อะไรเกิดได้ไม่สามารถสั่งให้อะไรดับได้แล้วก็ไม่สามารถสั่งอะไรให้มันเป็นไปดังใจเราได้เลย มันเกิดตามเหตุตามปัจจัย ใจของเราก็ค่อยๆน้อมเชื่อตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มากขึ้นมากขึ้น จิตของเราก็จะทรงอยู่ในสติ ศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาอยู่เป็นนิจแบบนี้จนกระทั่งไม่รู้หรอกมันจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าใจของเราก็เคารพพระของเราแบบนี้เสมอๆเพราะว่าสิ่งที่เราก็เคารพพระของเราแบบนี้เสมอๆเพราะว่าสิ่งที่เราเข้าใจได้แบบนี้ก็มาจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อท่านเมตตาสั่งสอนเรา และถ้าสมมติว่าเวลาไหนก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราที่จิตมันจะออกจากร่าง เราก็ ขอทรงอารมณ์แบบนี้ได้ อารมณ์ที่เป็นสักกายทิฏฐิเบื้องต้น อารมณ์ที่เป็นศีลพัตตปรามาสเบื้องต้น วิจิกิจฉาเบื้องต้นและการที่เราไม่อยากกลับมาเกิดอีกเบื้องต้น ก็เป็นอารมณ์ที่เป็นที่สุดแล้วแล้วเราจะ ไม่พอใจแบบนี้เหรอครับ เราควรกลับมามองตรงนี้ต่างหากที่การปฏิบัติของเราก็เช่นเดียวกันเราจะดิ้นรนอะไรไปเพื่ออะไร พอสุดท้ายเราก็วางใจเพียงเท่านี้ เท่านี้หลวงพ่อท่านก็บอกว่าสามารถที่จะเป็นพระอริยบุคคลได้ หลวงปู่หลวงพ่อท่านก็บอกเราแล้วแต่สิ่งที่เราไม่เชื่อเพราะว่าเรายังไม่ลงมือทำจริงๆพอเรายังไม่ลงมือทำจริงๆผลมันก็ยังไม่เกิดขึ้นความลังเลสงสัยวิจิกิจฉาแม้จะอยู่ในนิวรณ์5เองหรือวิจิกิจฉาที่อยู่ในสังโยชน์ ก็จะวนเวียนใจของเราทำให้เราเศร้าหมองแบบนี้ว่าเอ๊ะทำไมเราก็ทำดีแล้วนะ ทานก็ทำแล้วศีลก็ทำแล้วสมาธิก็ทำแล้วทำไม ใจของเรายังยอมรับ กฎของความเป็นจริงเบื้องต้นยังไม่ได้ เห็นไหมครับใจมันก็จะเศร้าหมองเศร้าหมองเสร็จ พอบางคนนะครับดีไม่ดีไปปรามาสพระธรรมอีก ปรามาสพระพุทธเจ้าอีก ปรามาสพระพุทธเจ้าอีก ก็ซวยกันไปอีก ดังนั้น อันเนี้ยเราพึงรักษาใจของเรานี่แหละ พอพึงรักษาใจของเราแบบนี้ไว้เสมอเสมอเนี่ย ทานของเราก็จะเริ่มบริสุทธิ์ศีลของเราก็จะเริ่มบริสุทธิ์สมาธิก็เป็นสมาธิที่มีความตั้งมั่น ไม่ใช่สมาธิที่เราไปนั่ง นั่งอย่างเดียวยืนอย่างเดียวเดินอย่างเดียวอันนั้นมันได้แต่ความสงบแต่พอเอามาใช้จริงมันก็ยังใช้ไม่ได้ถ้าเราฝึกแบบเนี้ยมันจะสามารถเอามาใช้จริงได้อารมณ์เฉดอารมณ์ตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียวได้ เวลาคิดเรื่องอะไรเรื่องราวกระทบใจเวลาคิดเรื่องอะไรเรื่องราวกระทบใจเราเราก็ลง ความไม่เที่ยงเป็นเรื่องเดียวได้เป็นทุกข์เป็นเรื่องเดียวได้หรือเป็นอนัตตาเป็นเรื่องเดียวได้ อย่างนี้ครับก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เป็นผลของใจของเรา เนาะก็ วันนี้ก็เริ่มต้นบทเพลงที่ ทำให้นึกถึงพ่อก็เลยได้พูดยาวไปสักนิดนึง ก็อยากจะให้ทุกคนตั้งใจทำตามปฏิปทาของพ่อเราพ่อเราทำยังไงเราก็ ควรที่จะทำตามนั้น เราทำความดีไปแม้จะมีความตามนั้น เราทำความดีไปแม้จะมีคนติคนด่าคนว่าคนนินทา มันก็เป็นเรื่องของโลก เราก็น้อมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ากรรมของเราก็คงทำแบบนั้นมาเยอะเช่นเดียวกัน พ่อเราเองท่านไม่ต่างท่านก็โดนเหมือนกันแล้วเราเป็นใครเราจะไม่โดนพระพุทธเจ้ายิ่งเป็นแบบ ยิ่งยิ่งกว่าพระอรหันต์อีกเป็นจอมพระอรหันต์อีกท่านยังโดน แล้วเราเป็นใครโลกธรรมแปดถึงจะไม่ทำร้ายเราเราจะเก่งมาจากไหน ใช่ไหมครับเราก็ต้องมองก็จะให้กำลังใจทุกๆคนว่า เราทำความดีไปนะมีใครเห็นหรือไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไร จะมีใครด่าใครว่าใครลับหลังก็เรื่องของเขาแต่ใจของเราต่างหากหวั่นไหวไหมกับโลกธรรมแบบนี้ ถ้าสมมติจะมาด่ามาว่าเราแล้วเราหวั่นไหวแล้วเราหยุดทำมาว่าเราแล้วเราหวั่นไหวแล้วเราหยุดทำความดีของเรา เราก็ไม่ได้ทำตามพ่อสอนเราก็ไม่ได้ทำตามแบบที่พ่อบอก ดังนั้น ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น สิ่งที่เราเจตนาเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์ อยากให้บุคคลอื่น มีความสุขพ้น มีความสุขพ้นจากความทุกข์ ถ้าสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะทำให้คนอื่นเรารู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกไม่ชอบ ก็ปล่อยนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากก็เป็นวาระใครวาระมันเนาะเราก็ เอาใจของเราทรงใจของเราไว้ ต่อให้เขาจะ มา ทำให้เราต้องหยุดการทำบางอย่างแต่เราก็ ไม่หยุดเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เรามีเจตนาทำตามปฏิปทาที่ หลวงพ่อท่านจะสอนเสมอว่าถ้าตราบใดยังมีชีวิตอยู่ ก็คือหนึ่ง การทำงานสาธารณประโยชน์ เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น ทำจิตให้เป็นสาธารณะก็คือมีอะไรที่เราช่วยได้เราก็เต็มใจช่วยเป็นอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือเรื่องของการทรงอภิญญาสอนไว้แล้วใครปฏิบัติแบบไหนได้ก็ตั้งใจทำแบบนั้นไม่ว่าจะทำแบบสุขวิปัสสโกทำแบบ วิชาสามทำแบบชลพิญโยหรือทำแบบปฏิสัมภิทาญาณ ก็ให้ทรงอภิญญาสมาบัติของเราไว้ เพื่อที่จะช่วย บำรุงทนุ พระพุทธศาสนาไว้ นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ ถ้ามีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้หรือช่วยไขข้อสงสัยได้บ้างจากการปฏิบัติของผมเองที่ไม่ได้ทำมากมายที่ไม่ได้ทำมากมายเท่าอาจจะไม่เท่าทุกๆคนก็ได้ ก็อยากจะให้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้เพราะว่าเราก็ต่างเป็นกัลยาณมิตรเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเราจะได้เกิดมาเจอกันอีกไหม หรือว่าเราจะยังไงก็แล้วแต่แต่ว่า ตอนนี้เราเจอกันละ เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันละ ก็มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอโมทนาสาธุบุญกับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พักผ่อนพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาเจริญธรรมแต่เช้า